ลูกนี้ขอโฮมรัน โยโลทุกคนนะครับอยู่กับ FilllykungCH นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว mod Smash Bats Mod นะครับ ซึ่ง mod นี้ก็จะทำให้คุณได้ไอ้ไม้เบสบอลทั้งหลายแหล่เอามาตีเล่นกันนะครับ ซึ่ง ถามว่า mod นี้เนี่ยมันเพิ่มอะไรมาบ้างก็จะเพิ่มไอเทม 8 อัน ซึ่งน่าสนใจพอสมควรนะครับสำหรับ mod นี้นะครับสำหรับคนรักกีฬานั่นเองนะครับ กีฬาอะไรเราขอไม่ระบุนั่นเองนะครับ เพราะว่าไม่ต้องพูดก็รู้แล้วนะครับ แบบ น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ซึ่ง จะมี 8 อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> นะครับ ซึ่งจะมี 8 อันนี้ นะครับ เป็นไม้เบสบอลหมดเลย นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องอันด้านบนก่อนนะครับ เป็นแบบ basic ของ mod นี้กันเลยทีเดียวนะครับ F F F นี่มันคืออะไรวะเนี่ย นะครับ ซึ่งอย่างแรกนะครับ ที่จะพูดก็คือ Wooden Smash Bat นะครับ ซึ่งสามารถ craft ได้โดย Leather แล้วก็ไม้อัดอันไหนก็ได้สักสองอันนะครับ แล้วก็ Metal Smash Bat ก็แค่เปลี่ยนจากไม้อัดเป็น Iron Ingot Gold ก็เปลี่ยนเป็นทอง Diamond ก็เปลี่ยนเป็นเพชร แค่นั้นเองนะครับ ซึ่ง สี่อันนี้เนี่ยจะมีแรงตีที่เท่ากัน โดยเฉพาะไอ Gold Smash Bat เนี่ย มันจะเป็นแบบตัวงัดขึ้นเลยเลยทีเดียวนะครับ คือมันจะไม่ตีแบบอันอื่น อันอื่นมันจะแบบดิ่งขึ้นไปข้างหน้าไปสมมติมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ซึ่ง Wooden Smash Bat ก็แค่กดเมาส์ซ้ายในการใช้นะครับ กดเมาส์ขวาจะเป็นการกัน ซึ่ง mod นี้เขียนเป็นลักษณะของดาบนะครับ มันก็เลย ไม่ทำลายพื้นและ game mode นะครับ ซึ่งวิธีการใช้ก็แค่กดเมาส์ซ้ายแล้วมันก็จะตีไปปึ๊บ เห็นไหม ก็จะเห็นนะครับว่าหมูมันก็จะบินไปแถวนี้นะครับ แล้วก็แปะเห็นไหม ปึ๊บหมูบินครับแบะ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันถามว่ามันทำ damage เท่าไหร่ทำ damage แบบ full damage นั่นเองนะครับ ก็คือทำ damage แบบเต็มเต็มรูปแบบ นะครับ ก็คือสมมติ damage 2เวลาตีก็จะเป็น 2 ส่วน full damage ค่อยแยกไปอีกที นะครับ เนี่ย แล้วแม่งขนาดอ๋อโอเค นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ Metal Smash Bat นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะตีแรงขึ้นปุ๊บ ก็จะมีเสียงที่ แตกต่างจากไอตัวไม้นะครับ จากไม้เนี่ยมันจะกรักกระอันนี้มาแป้งแป้งเนี่ย แป้งแป้ง เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้งอะไรประมาณนี้เนี่ย ตายคาอากาศเลยอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งต่อไปก็จะเป็น Gold Smash Bat ซึ่งอันเนี้ยจะพูดว่าทะลุไปถึงอวกาศเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งมันแบบว่าจะเดินไปแตะขอบฟ้า แปะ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  เห็นไหมครับ ซึ่งมันเดินขึ้นไปแตะอวกาศกันแล้วครับ มันเดินไปแตะขอบฟ้าแล้วครับ แล้วมันก็ตกแปะตายบนต้นไม้ นั่นเองนะครับ ตกลงมาทายามอง 20 กล่องยังไม่หายนะครับปึ๊บอีกทีหนึ่งแล้วกัน ไหนดูซิคราวนี้มันจะตกตรงไหน น่าจะประมาณนี้โอ้ไม่ใช่ เออ โดยแค่ประมาณ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ Diamond Smash Bat ซึ่งอันนี้ก็จะตีแบบ จะเรียกว่าไงอภิมหาความไกล เดี๋ยวผมจะตีพลังนี้นะครับปึ๊บ เห็นไหมซึ่งอันนี้ก็จะได้เสียงเป็นปึ้ง ไม่ใช่แป้ง แป้งกับปึ้งมาคนละอัน ถ้าปึ้งเนี่ย คือมันเป็นเหมือนเสียงแก้ว เสียงแก้วขอบ เหมือนเสียงเนี่ยปิ้ง เหมือนคุณเอาแก้วไปเคาะเคาะอะไรแบบเนี้ย นะครับ แล้วก็ปุ๊บ ฝึกปุ๊บ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นนะครับ วิธีการตีนะครับ ก็กดเมาส์ซ้ายนะครับสำหรับ bat สี่อันนี้ก็หมดแล้วมาเดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันเอง เอ๊ะไม่ใช่กันเองกันเลยนะครับ ซึ่งก็จะมี 4 อัน Launching Smash Bat Blast Smash Lightning Smash แล้วก็ Riding Launching Blast Lightning Riding เออนะครับแล้วก็ซึ่งวิธีการ craft ไอ้ Launching เนี่ยก็จะใช้ Blaze Rod 2 อัน Gunpowder 4 อัน แล้วก็ Leather อันหนึงนะครับ แล้ว Blast Smash ก็แค่เอาไอ้ Leather กับ TNT มาวางนะครับ Lightning ก็จะใช้ Iron 2 อัน Glowstone 4 อัน Leather อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ Riding Smash Bat ก็จะใช้แครอท2อันกับ Leather อันหนึ่งนะครับ ซึ่งสี่อันนี้แตกต่างกันทุกอันเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาลองกับหมูกันเลย เอ้ย เดี๋ยว creeper ก็ได้นะครับ ซึ่ง Launching Smash Bat เนี่ยคุณตีแล้วก็จะมีแรงแรงขึ้นไปอ่านปึ้ม โอ้กำนะครับ เอาแบบนี้ก็ปึ๊บปึ้ม เนี่ยเห็นไหมว่าจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับปึ๊บปึ้ม มันจะมีแรงพุ่งขึ้นไปอีกนิดนึง ก่อนที่มันจะขึ้นสู่เวหาปึ้ม เนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ Blast Smash Bat นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะทำ damage ข้างๆด้วยนะครับ เนี่ยถึงปึ้ม เห็นไหมปึ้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 มนะครับ ก็จะทำ damage ไปสู่ตัวข้างๆกันด้วยนะครับ ซึ่ง damage ก็เท่ากับแรงระเบิดแบบเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นแบบยังไงเรียกว่าแรงแรงน้อยอ่ะเออนะครับ ต่อไปก็คือแบบ lightning นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเสกสายฟ้ามาโดนม็อบที่โดนตีปุ๊บนะครับปึ้มเห็นไหมซึ่งมันก็กลายเป็นไอ้ซอมบี้ pigman เมื่อมันโดน lightning นะครับ เวลาหมูโดนเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว สมมติ creeper ก็ได้อะ CREE R creeper spawn นะครับ ก็จะกลายเป็น creeper สายฟ้าอย่างที่เราได้รู้จักกันอยู่แล้วปุ๊บเปี้ยงเนี่ยเห็นไหมมันก็จะกลายเป็น creeper สายฟ้า charge creeper ที่เราเรียกกันก็ได้นะครับ จะเรียกอะไรก็ได้แล้วแต่คนเรียกนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ Riding Smash Bat ซึ่งอันนี้ค่อนข้างสนุกครับ อันนี้คือแค่คุณตีแล้วมันก็จะขี่หมูไปด้วย เห็นไหมครับ แปะ <laughs> นะครับขี่ปุ๊บนี่ครับ โดยประมาณยิบเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่สำหรับไอตัว Riding เนี่ย ซึ่ง Riding เนี่ยถามว่ามีตัวอะไรที่นั่งไม่ได้บ้าง ก็จะมีน่าจะถ้าจะไม่ผิดจะมีไอ้ค้างคาวที่นั่งไม่ได้Silverfish ที่นั่งไม่ได้ มันแต่ squid ไม่แน่ใจเดี๋ยวอันนี้จำไม่ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันจำได้ว่าตัวหลักๆพวกเนี้ยแต่ bat เนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับตีโดนเห็นไหมมันก็ตี silverfish ปุ๊บเอ้ยนั่งได้ไว้ silverfish คำโอเคงานก็แปลว่า silverfish นั่งได้ส่วน squid น่าจะนั่งได้นะถ้าไม่ผิดนั่งได้โอ้โหบุรุษผู้ขี่ squid นะครับแอม squid <laughs> นะครับ แล้วก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่าคุณชอบ mod นี้หรือเปล่านะครับ ซึ่ง ใช่ ลืมบอก ถ้าถามว่า multiplayer เนี่ย มันติดไหมไอ้ mod เนี้ย คือใส่ใน multiplayer ได้แน่นอน แต่ไม่มั่นใจว่าตีกับผู้เล่นได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็นะครับ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าคุณตีเพื่อนแล้วมันแบบยังไง ตีแล้วเพื่อนมันกระเด็นไปอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์กันเลยนะครับ แล้วก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์ที่ผมบอกไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอทำการ <laughs> โอ้พูดกี่รอบแล้ววะเนี่ย ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับเดอร์